เดี๋ยวเราจะไปถ้ำลอดใบโพธิ์หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับถ้ำพระเจดีย์อีก 20 เมตรนะครับถ้ำลอดใบโพธิ์หนึ่งเดียวในไทย ถ้ำเจดีย์พระธาตุทางลงเขาอีก 50 เมตรนะครับ ลอดใบโพธิ์หนึ่งเดียวที่ไทยครับ ถ้ำลอดใบโพธิ์ครับ อันนี้ใบโพธิ์ ครับนี่ถ้ำลอดใบโพธิ์ใบโพธิ์ติดไว้นะครับ เอาใบโพธิ์ติดไว้แล้วบอกว่าถ้ำลอดใบโพธิ์แห่งเดียวที่ไทยครับเอาใบโพธิ์มาติดไว้ นะครับอันนี้อยู่ทางด้านบนนะครับ ด้านบนของ อยู่ด้านข้าง ถ้ำลอดใบโพธิ์หนึ่งเดียวในแดนสยามลอดแล้วอธิษฐานสำเร็จได้ดังหวัง ที่อยู่ของเทพเทวาตำรากล่าวไว้ ครับ ถ้ำลอดใบโพธิ์ลอดใบโพธิ์หนึ่งเดียวในสยามครับลอดแล้วอธิษฐานสำเร็จดังใจหวังที่อยู่ของเทพเทวาตำรากล่าวไว้เราจะมา ตั้งเจฐานครับว่าเรารอดแล้วครับเนี่ยครับตั้งเจฐาน ลอดใบโพธิ์เอาใบโพธิ์แขวนไว้นะครับ ใบโพธิ์แขวนไว้นะครับ ทำ